มาส่งลูกสาวเนาะปะลุง
บ๊ายบายไปมันติ้งไปเซเว่นมื้อนี่นะ
เออจังไป
ไปมื้อนี้ฉันบ่ดิ เอาลง
เฮ็ด
ตามพาไป เอาเงินมันกัน
อืม เก็บหอยบ่เลย
ฮะ
ใช่เฮ้ย
นั่นเด้น่ะ
ใส่
ของไผซะ
ใส่ดำไม่ใช่
น่าให้ดุมนะ
โอ้ย
คือเขามันบ่เต็มอยู่นะ
จ้า
กะอันนี้ได้คือสิใหญ่ผลึกน้อย
ไม่ใส่
ลงยางลงยางเองไอ้ก่อน
โอ้ยหน่า อันนี้ผู้เรียน หน่า
เขา
เขาโอ้เขาบ่ได้เป็นตรงนี้ อาเจือนเบิดดินกันนะ
เออน่ะมีเนาะถุงเนาะ กล้าไพ่จะซองตาล ลอย นะ
ฆ่ากันเละเตะ
เวลาสิได้ทมใหม่เด้อนี่
ไปนะ
ขี่เราจะผ่าขึ้นได้หน่อย
ว่า
ไอ้น้อยมาส่ง
ว่า
มากินเงินหลายแล้วเมื่อคืน อืม
บ่อยากกันนอนเต้
ไอ้ใครเอามือบ่
บ่นะ
ก็น้ำทางนี้ยังเขาจะหวานน้ำมันหน่อยตัวนี้เนาะ
เออเขาว่า
น้ำหวาน
เอามาอีกที
ระวังอุดๆเลยน้อย ใช่ เมื่อไรจักเมย์เลย พอได้มาไปใส่
สอง ยายหมู
หาหน่อยมึงบอกไปนั่นพอได้
โอ้ยเงินกับบ่มี
เมื่อได้ลูกมานี่
โทรศัพท์ก็บ่เอา
งานได้อยู่
เออ อื
แม่จะมาอยู่นะมัน
ม มันก็กินนมเป็นแหละเนาะ น้อยแล้วมันกระดูดนมเลยเราไปดูดน้ำมันไหม <laughs> แจ็คโตนี่ โอ้โอ้โอ้ มันสิลูกเต็งลูกมันโอ้ เนี่ยมันเต็งลูกมัน สิบสอง แม่ละสิบสองบ่
นี่แม่หา
ฮะ
นี่หา
หาโต
หลักเอาลูกตัวนี้ไปใส่
เพิ่นขึ้นได้ลูกหน่อยแท้
ของบักใหญ่
ตัวเขานอนเฉยอยู่เออเขาคือนอนวะ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นไปเอาเขาไม่แม่กินแล้วว่าหิวเขาจะทำมันเลย เด้งรถสภาพนะลูกนะ
ไปนะแม่จิถาดอกบ่เมื่อป้าดอก
ยักษ์ทางง่า
หญ้ามันบ่ได้มี
ฮะ
หญ้ามันจะไปใส่ ไม่มีหญ้ามันนะ
ขอตาลายอยู่
ไผจะแถมขนาดคือคันใหญ่แท้
ตัวงาน
ออกไปเองนี่แหละ
อย่างนี้
นะ ราคาจังวะ
ไปเยื่องเอาบ่ลงนี่เฮ็ดปวกนะ
ไผสิซื้อหัวเพิ่นขายโลสองร้อยห้าสิบเขาขายโลละร้อย
ผมยาแล้ว เฮ็ดบ้านโตเนาะรู้เนาะเฮ็ดบ้านทำมันหายาก
โอ้ยมาหาเตะแถวป่าก็ได้เฮ็ดบ้านข่อยสิอึดบ่เต็ม ย่างเข้าไปก็เห็นโล เนาะใคร
เพิ่นจะขายตังหมู่ดอก
ทางน้ำบ่อน่ะโลสองร้อยมันหลาย
ก็นะบ่ยอมรับว่าเฮ็ดเขาหลายได้ ตาไปน้ำอยู่เลย
เหลือแต่อันนี้เหมาะเหลือแต่เท
ลำ
พื้นแล้วก็แล้ว
ของเจ้า
เออ
หัว
แล้วไพ่ใหม่ทั้งเขาผัดไพ่บ่ใหม่บ่จ๊ะ
เนาะบ้านเฮาคืออึด
บอกไปเด้ออุดๆได้ลูก
แม่นแล้ว
น้อยๆออกบอกไปนะ
เพื่อนอยู่ยังไม่ใช่
อุดๆได้ฮะ
เป็นหรอก
ว่านี่ก็ไปเก็บเอา
เออมินขึ้นเรื่องเฮือนจะมาเลยมินมา
เดี๋ยวมินไปเอาอันเขาพอดึงขึ้นแน่ส่งนะเฮ้ย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็รู้ว่า
โอ้ยส่งก็ได้
ไปลูก
นี่ตอนนี้แล้วมือไปแล้ว
เหลือแต่อันนี้เหลือแต่เทพื้นก็แล้ว
ทิมรถไอ้ไข่อะ
อย่าได้
นึกทิมรถ
ฉากได้ยังมากินสั่ง
จักไอรี่แกงให้ปวกมากินจักสิได้หรือบ่เดี๋ยวนี้นะ
แกงเห็ดปวกบ่
บอกว่าเนี่ยว่าแกงให้ปวกมากินนี่เด้อ
ได้แต่ขายบ่
บ่แม่นไปขายเพิ่นบ่จัก
จะมากันมาตำแจ่ว มาตำแจ่วปลาแดกให้
ปันปะนั่นเพิ่นว่าเออเออไรเพิ่นจะมากิน แล้ว
ฮะ บ่ตีใดตีโลดรับบ่ให้ดอก
ตีมึงว่า
บ่ตีใดมาไม่ไปเบิ่งอุด
เนี่ยมันลูกมันมาก่อนเรียกอะไรนะ
เออบ่ย่านอยู่บนคอสิพาไป บ่ย่านบ่ย่าน เออเอาไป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 
นี่ยืนเบิ่งอยู่นี่ลูกสิญาติมายัง
จอมเบิ่งดูให้แม่มันออกแล้วบ่ ตัวสีแดงๆนะ
อยู่ไส
ยังนี่นี่ยัง
สีแดงๆตัวที่สาม
ยังขนาดมันนอนเสืออยู่เสือกิน โอ้ได้ยังเด้ผู้ ไปเอาข้าวมาส่งแม่
ตัวนี้จับโตลูก
บอกเอาโทรศัพท์ก็บ่เอา
สอง
ที่สองตัวนี้เลย
ตัวนี้ห้า แล้วแบ่งลูกมันไปทางนี้
ร้อยไปจอดไว้โฮมเด้อจอดไว้โฮมนะฮะ
จ้า
อ๋อป่ะ
โอ้มันน้อยๆนะ
เออได้ห้าโต้นึง เพราะตัวนี้ก็สิบสอง
มันอิ่มมันก็จ้ามันใส่ล่างเมียนบ่
เออ ยังไงมันเต็งบ่
อืม
เนื้อตัวน่ะอยู่ละ
ไม้นี่ไม้นี่ยังมัน
แกเขาจับแขนมันเด้อ เฮ้ยฮะดูหรอกมันเคยอันเนี้ย
<laughs> หมออิ่ม
เห็นอยู่อุดหน่อย
จะเจ้าไหมลูก เจ้ามือเลี้ยงตัวหนึ่งมาห้ามก่อน
โอ้โหมันหอมแจ๊ก
เต็งกันบ่
มันห้องมันห้องแล้วก็แม่มันอันนั้นสวดๆอะไร
ๆมันยาก
มันป่า
เอาออกมาเฮ้ย
มันยากมันห่วงลูกมัน
มันอยากกินนมบ่เออมันยังคนเข้าใกล้มัน อิหยัง จะมะนาวแต่งเงือก
ไป
นี่เลย
ยึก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 บ่
เห็นอยู่อุดหน่อย อุดหน่อยโคดากับแม่อ่อน
ถ้ายืดเนาะมันหายกินเนาะ
ไว้พุ่นแล้วลูกไว้ดูพุ่น
เหมือนนมมันก็ได้
อันนี้หมูขุนบ่นี่
แล้วเราก็ได้ขายเลย
ที่ชิปของมาสุดท้าย ไปพี่น้องตัว
ตัวไหนเบิดนี้
อ๋อ ตัวละตัวละ
สิขายขอก ขอกก่อน อืม มันก็บ่ทันใหญ่เต็มที่ปานใด
นี่ก็สามเดือนแต่ว่า
มันทันได้ใหญ่ปานใดได้นี่ ทันได้เต็มที่
กี่ช่วงเดือนสามเดือนกว่านี้เนาะ
อือสามเดือน หัวหลังเดือนเขาบ่มา หลังเถื่อเขาบ่มาซื้อก็จนสี่เดือน สามเดือนครึ่ง มันเต็มที่เลย ก็ใหญ่เนี่ย ก็ซ้ำนี่แหละ กินเนี่ยแล้วนอนพักผ่อนโอ้ สายร้อยได้ยังมากินอะร้อย
เมื่อเมื่อสิได้ดอกบ้านอยู่หายาก
ได้ยังบอกของกันนะ
ลงเจ้านี่ก็ได้ไปกำนึง
ไปคุดอะไรใส่
พอเด่น ไปเสด็จมันนิสาพอจะ
พอดาไปเดี๋ยวได้โทรบอกพอดาซื้อมาให้
บอก
เออ
ให้พอดาเมื่อให้โทรศัพท์ก็มานอนพอดา
บอก
เขาพูดแบบ
มา
พูดเอาดิ
มันเลี้ยงหมูนำเขาเนี่ย
ไม้อันมันเป็นแป้นนะกูโก้ยหัวโลนนะ
บอก เลี้ยงหมูเป็น พอจะสบาย
ออกดีเลยบ้านนี่น่ะ
ไปเสด็จ
หึ
นะ
ยังกินคัง
เขาไม่ว่าตะเพืออันตะฟังมันบ่เจิญนะช่างที่ออกแม่น ป้านั้นยังออกตลอดที่แกใบหญ้ายัง
อย่าไปตักหัวอาหารเซนตักขี้ดินใส่หัวอาหารนี่นะ
กล้วยน้อยๆเงาเดียว
ใช่หมองเปมึงนอนบัดนี้เนาะอีใช่บัด พูด ย่างกับพายจิบข้าวเซลงมาแล้วเนาะ
เขาบอกอยู่ใช้ก็ออกหลาย
นี่เป็น
มันขึ้นไปแล้วเฮ็ดแล้วบ่เนาะ
ก็ได้หลาย
ฮะ
เพราะไอ้เกมมันเต็มกระตา
พอหมอไปไปหาเฮ็ด
เนี่ย
มาอื่นพุ่
เพิ่นบ่ได้หลายเพิ่นเอาลง
นห่วย หยุด
กำลังงามเลย
กี่ว่า
เต็มตาบักไง
กี่ว่าสบายเขาเห็ด เห็ดหรอกเห็ดหรอก
คำแม่นคุดก็เต็มเออคำแม่นมัน
กินบ่บันยางมาเขาค่ะ
บริคุดก็เต็มกระตาหัว มีคนแล้วยังว่าตกตุ้มๆเลยคือเอา
เอาไปจ้างเศร้าบ้าเศร้าไปเซเว่น
มันวันกินก็เลยบ่ไป
เอาเนี่ยเอาเนี่ย เอา เศร้าไปเซเว่นเด้อ
ไปมื้อใด
แล้วมือนี่
เห็นมามื้ออื่น
โอ้ยมืออื่นมืออื่นไป
ไปกินข้าวไปกินข้าวน้ำแม่เจ้าหน่อยเด้อ
น้ำมงซิตี้หอยปลาแดก
บ่อะไรเงี้ยเมื่อกี้นี่นะดอง
มันใครอยากได้เลยต้องดม
ฮะ มุกหน่อไม้ ไปได้ไปกินข้าวปะ
มากินข้าวโดยเฉพาะว่าสุตูน
ห่วยกินข้าวแต่เช้าแล้วก็ขึ้นร่วม
มันก็จะเกินอยู่เนาะ
เอาขวดน้ำแม่มาเลยนะ ขวดน้ำแม่นะ
บักดาวได้เฮ็ดเต็มกับตา อืม
บีบเอาน้ำผาไอ้ไข่เนี่ย
ขี้ขาวกับขี้หมู มาพี่ลงมาพี่
บีบไม่แม่ลูกเอามามีน้ำได้เลยนี่
เนาะโอ้ยขันเป็นกะยาว กะพอใส่พุ้ยเลยพาบ่มีน้ำใส่
มันอิ่มแล้ว เออมัน